สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟังค่ะและก็เทปนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่เราพาคุณผู้ชมนะคะมาแถวแถวภาคอีสานค่ะถ้าพูดถึงจังหวัดทางภาคอีสานและเป็นจังหวัดที่พูดถึงพระเกจิอาจารย์ดังๆ หลายๆคนก็ต้องนึกออกแล้วนะคะว่าต้องมาที่จังหวัดสกลนครแน่เลยเพราะว่าจังหวัดนี้นี่ได้ชื่อว่าเป็นแผ่นดินที่เลื่องชื่อลือชาในเรื่องพระเกจิอาจารย์นะคะก็คือหลวงพ่อ พระหลวงปู่มั่นนั่นเองนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยพอพูดถึงก็จะนึกถึงวัดดังๆนะคะพื้นที่ที่ถือได้ว่าเป็นแผ่นพุทธภูมินะคะแต่ถ้าเราพูดถึงอดีตสสนะคะซึ่งมีผลงานเรียกว่าเข้าตาหลายๆคนทีเดียวก็ต้องนึกถึงนะอดีตสสท่านนี้แหละค่ะท่านนิยมเวชกามาและวันนี้อยู่กับเราแล้วล่ะค่ะสวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ สวัสดีครับ
โอ้ไม่ได้เจอกันนานนะคะหน้าตาสดชื่นเลยเป็นหนุ่มขึ้นนะคะเนี่ย
ครับผม ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
โอ้หลายๆคนก็บอกว่าอดีตสสเนี่ยนะพอเขาให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สงสัยจะเครียดนอนอยู่กับบ้านแต่มาดูกันอย่างนี้เนี่ยรู้สึกท่านนิยมหนุ่มกระชุ่มกระชวยขึ้น
ครับ ขอบคุณมากครับ
ไปฉีดสเต็มเซลล์มาป่ะคะเนี่ย
<laughs> ไม่ครับ
ค่ะต้องขออนุญาตนะคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะมาพบกับอดีตสสขวัญใจนะคะชาวจังหวัดสกลนครแล้วถือว่าเป็นสส
<laughs> อยู่กับ ครับ
สองสมัยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
สมัยที่สามเขาไม่ให้เป็น
จริงๆก็ถ้าให้เป็นก็ได้เป็น
<laughs> ครับ
<laughs> แต่ตอนนี้เขาบอกว่าอย่าพึ่งเลยขอให้หยุดพักผ่อนก่อนเนาะ
ครับ
นะคะอันนี้หลายๆคนเนี่ยก็คงอยากจะทราบที่มาที่ไปนะคะจริงๆตอนที่เรา
ครับ ครับ
ถ้าใครได้ติดตามนะคะภาพเวลาอภิปรายในสภาก็จะถ้าสังเกตนะคะว่าถ้าเห็นลีลาวดีนั่งอยู่ตรงไหนเนี่ยถ้ามองไปด้านหน้าท่านนิยมก็จะนั่งอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นจะถามว่าสนิทกันไหมก็สนิทกันเพราะว่าเรานั่งใกล้ๆกันเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
นะคะแล้วก็ได้มีโอกาสได้เห็นการทำงานของท่านก็จะพบว่าเป็นดาวสภาท่านหนึ่งทีเดียวเพราะว่ามีญัตติมีประเด็นกระทู้อะไรท่านก็มักจะเรียกว่ายืนอยู่แถวหน้าๆโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของพระพุทธศาสนาท่านก็จะถือว่าเป็นหลักเลยทีเดียวเห็นว่าประวัติความเป็นมาของท่านนี่ก็ถือว่าชุ่มอยู่กับเรื่องของธรรมะด้วย
ครับ ครับ
ถามนิดนึงได้ไหมคะมาสู่เส้นทางการเมืองยังไงเริ่มต้นยังไงคะ
ครับผม เป็นเด็กบ้านนอกนะแต่ว่า เติบโตมาจากบวชเป็นพระมา
คือท่านนิยมเป็นคนที่จังหวัดสกลนครแต่กำเนิดไหมคะ
ครับผม ครับเป็นคนสกลนครเกิดที่นั่น
อ๋อค่ะ
แต่ก่อนก็เป็นอำเภอเมืองเดี๋ยวนี้แยกมา เป็นอำเภอโพนนาแก้ว
อืม
ก็จบเพียงป.4 ฮะในสถานะเรียนหนังสือจากเด็กๆหลังจากนั้นก็มาบวชเป็นสามเณร
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็เรียนหนังสือมาทางพระ
เป็นแบบเขาเรียกนักธรรมปริญญาอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เป็นนักธรรมเป็นปริญญา
อ๋อ
ก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพพอสมควรนะ
ค่ะ
ก็บวชเป็นเณรเป็นพระอยู่ที่วัดสังกัจจายวัดราชสิท
อ๋อค่ะค่ะ
ธารามวัดพลับเนี่ย อยู่แถวบางกอกใหญ่
อืม
ก็อยู่กรุงเทพเป็นพระเป็นเณรก็10 ปีรวมแล้วบวชเป็นพระเป็นเณรอ่ะ16 ปีผม
หู หูนี่ระดับเขาเรียกพระเถระแล้วนะคะ
ก็สึกออกมาก็มาเป็นครูเรียน
อ๋อ
จบปกศสูงที่วิไลครูสกลนครสมัยนั้น
อืม
ก็เป็นครู
ท่านบวชพระตอนอายุเท่าไหร่อะคะบวชเณรตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็จบป.4 ก็11 12ปีตัวเล็กๆฮะ
ประมาณอ๋อตั้งแต่ยังเด็กน้อยนะคะ
11 ปีฮะ
ค่ะ
ก็บวชยาวเลย
บวชมากี่ปี
ก็16 ปีเลยถ้าเป็นพระฮะ
16 ปีก็เท่ากับสึกมาตอนอายุ20กว่าเนาะ
26 27อ่ะ
26 27อ๋อก็ยังหนุ่มเลยค่ะ
ก็มา ยังหนุ่มอยู่มาเรียนปกศสูง
ค่ะ
ก็จบก็มาบรรจุครูอยู่บ้านนอกไกลสุดเลยบ้านโคกสูงเนี่ย
ก็ยังอยู่สกลนคร
อยู่สกลนครตลอดฮะหลังจากนั้นก็อยู่
อ๋อค่ะ
เป็นครูมา ก็ไปเรียนปริญญาตรีครุศาสตร์วิไลครูนั่นแหละครับผมจบมาจากวิไลครูแต่หลังจากนั้นมาก็
อืม
ในระหว่างที่เป็นครูอยู่ ด้วยความที่สมัยนั้นน่ะ
ค่ะ
สมัยผมเป็นครูบ้านนอกเนี่ย
อืม
สกลนครก็ถือเป็นพื้นที่สีแดง
พื้นที่สีแดงในที่นี้ถ้าใครหลายๆคนเด็กวัยรุ่นฟังอาจจะยังงงคำว่าสีแดงหมายถึงเป็นพื้นที่คอมมิวนิสต์ใช่ไหมคะอืม
คอมมิวนิสต์ฮะ เป็นคอมมิวนิสต์พูดง่าย ส่วนใหญ่โดยเฉพาะบ้านที่ผมอยู่บ้านโคกสูงนี่มันไกลไกลมากไม่มีถนนเข้าเลยนะ เพราะนั้นชาวบ้านก็
อืม
ไม่มีอะไรอาศัยครู
อ๋อค่ะ
ความรู้ทางกฎหมายผมก็ไม่มีเพราะบวชมาจากพระเรียนครูก็จบครุศาสตร์
ก็เรียกว่าสายสอนเลยนะเพราะพระนี่ก็ต้องสอนเนาะ
ครับ
มาเรียนครูก็สายสอนเหมือนกันนะคะ
ครับ ก็เลยไปเรียนกฎหมายอีกตอนเป็นครูแล้วนี่ไปจบนิติศาสตร์ของมสธ.
ค่ะ อ๋อ
ครับ
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ
ครับมาเรียนด้วยตนเอง
ค่ะ
พูดง่ายๆเรียนนอกกระบวนการทั้งนั้นนะฮะ
ก็เท่า ก็เท่ากับว่ามีทั้งสายการศึกษาแล้วก็ยังมีสายของนิติศาสตร์ด้วยนะคะค่ะ
ครับ ครับ ก็มาเป็นสสนะถึงจะเปลี่ยนไปเรียนรัฐศาสตร์รามคำแหง
อ๋อเป็นสามใบเลยสามสาขาเลย
สามสาขาแต่ปริญญาโท
ปริญญาโท
เรียนรามคำแหงนี่ปริญญาโท
อ๋อ ค่ะ
รัฐศาสตร์เพราะนั้น ก็เป็นครูอยู่10 กว่าปี ก็หลังจากจบนิติศาสตร์
อืม ท่านสอนอะไรคะตอนเป็นครูวิชา
ก็ ครูบ้านนอกนะสอนทุกวิชาเลยครับ
ทุกวิชา <laughs> สอนทุกชั้นด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ทุกวิชาเลย ก็สอนทุกชั้นสอนทุกชั้นเลย
เออ ค่ะ
สมัยนั้นอยู่บ้านนอกก็แค่ถึงป .4 นะยังไม่มีถึงป.6
อืม อืม
ด้วยรุ่นผมนี่
ค่ะอืม
ก็สอนป .4 ป.3 ป.2 ป.3 อะไรนี่ถึงป.4
อืม
แต่พอไปเป็นครูอยู่เกือบ10 ปีหลังจากจบนิติศาสตร์ยุคนั้นมันคนจบกฎหมายมันมีน้อย
ค่ะ
ทางสปชเขาเรียกสปชนะ
ค่ะ
อยู่บ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดก็สปจ สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัด
ผมศึกษา ค่ะ
เขาก็เอามาเป็นนิติกร
อืม
อยู่หลายปีนะเป็นนิติกรอยู่
ค่ะ
6-7 ปี
อืม
พอนิติกรระยะหนึ่งมันก็ทำงานอยู่กับวินัย หลายปี
อืม
สอบวินัยครูอะไรผมก็เกิดการเบื่อหน่ายเหมือนกันนะเพราะลงโทษครูอะไรนี่มันไม่ใช่เรานะพูดง่ายแต่มันก็ต้องทำหน้าที่
อืม อืม อืม
แต่
ปัญหาสมัยนั้นที่บอกว่าวินัยครูเราส่วนใหญ่เจอปัญหาเรื่องอะไรอะคะ
ก็ครูน่ะ
ค่ะ
คือเขามีหน้าที่สอนนะ
ค่ะ
ที่วินัยตัวเองเขาไม่รู้จักเพราะนั้นก็มีปัญหาเรื่อง
อืม
ชู้สาวบ้างอะไรบ้างประเภทนี้ส่วนใหญ่นะ
อื มค่ะ
ครูบ้านนอกอ่ะ
ค่ะ
ยุคนั้นอ่ะ
อืม
ผมหลังจากเป็นนิติกรอยู่สัก 6-7 ปี8 ปีแล้วนะ
อืม
ก็มียุคหนึ่งซึ่งกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ
กรมการประกันภัยเขาตั้ง หน่วยงานต่างจังหวัดขึ้นมาใหม่
ค่ะ
เขาประกาศเอาคนที่จบกฎหมายจบบัญชีอะไรเพศนี้นะมาอยู่ผมก็เลยโอนมาอยู่
อืม
กรมการประกันภัย
คือโอนจากกระทรวงศึกษาธิการเข้ามาอยู่กรมประกันภัยเนี่ยนะคะกรมการประกันภัย
กรมการประกันภัยกระทรวงพาณิชย์
ค่ะอ๋อ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีกรมการประกันภัยนะ
ไม่มีแล้ว
เป็นคปภ.แล้วเป็นอีกหน่วยงานองค์กรอีกองค์หนึ่งแล้วข้างนอกแล้วพออยู่กรมการประกันภัยก็10
อ๋อ ค่ะ
กว่าปีเหมือนกันนะ
โอ้โหอยู่แต่ละที่นานๆทั้งนั้นเลยนะคะค่ะ
ว่า นานๆครับก็อยู่นั้นจะเป็นหัวหน้า สำนักงานขึ้นมาเป็นหัวหน้าสำนักงานประกันภัย
อืม
มาอยู่
รับผิดชอบอะไรบ้างคะหน่วยงานเนี้ยค่ะประกันภัยเนี่ย
ก็เป็นหน่วยงานที่ดูแล หน่วยงานประกันภัยประกันชีวิตประกันวินาศภัยที่อยู่ในพื้นที่ในจังหวัดของตัวเองน่ะ
เอ้าแล้วทำไมไปอยู่กับกระทรวงพาณิชย์อะคะ
มันก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงพาณิชย์นะกรมนี้นะ
เหรอคะมันน่าจะจริงๆมันดูน่าจะเป็นขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงอย่างอื่นเนาะแต่ไปอยู่กับกระทรวงพาณิชย์
ไม่ฮะไป ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ดูแลเรื่อง พวกบริษัทประกันชีวิตประกันภัยวินาศภัยอะไร
อืมอืม
ขึ้นอยู่แต่กรมนี้แต่เก่า ซึ่งตอนนี้ออกไปเป็นอีกองค์กรหนึ่ง
พวกปภป้องกันสาธารณภัยก็ต้องขึ้นกับกรมนี้ป่ะคะ
ไม่ใช่ฮะเขาก็ขึ้นมามหาดไทยฮะมหาดไทย
ไม่ใช่อ๋อนี่คนละอันอันนั้นมหาดไทยเนาะอืม
ทีนี้ผมก็เป็นหัวหน้าประกันภัยจังหวัดอยู่ ยโสธรขึ้นทีแรก
อ๋อย้ายจากสกลไปยโสธร
มาอยู่4 เดือน
อ๋ออยู่ยโสธร
เพราะผมเนี่ยคนสกลนครนะผมคิดว่าชีวิตผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็โตเติมมาจากวัดกินข้าววัดกินข้าวพี่น้องประชาชนเพราะนั้นส่วนใหญ่ก็คิดว่า
ค่ะ
ต้องทดแทนบ้านเกิดตัวเอง
อืมอยากกลับมารับใช
ก็อยู่ที่ยโส้ธรอยู่
ค่ะ
4 เดือนก็กลับ
ค่ะ
ไปเป็นหัวหน้าประกันภัยจังหวัดสกลนคร
อืม
อยู่ตรงนั้นแหละจนสุดท้ายก็ลาออกมาสมัครผู้แทน
อื
ปี50
มค่ะค่ะ แล้วจริงๆแล้วตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคะที่ว่าสนใจเรื่องของการบ้านการเมืองหรือว่าจริงๆแล้วเพิ่งมาตอนที่เริ่มมาทำงานทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาสู่เส้นทางการเมืองที่บ้านมีใครชี้นำ <laughs> คุณพ่อญาติหรือใครมีใครไหมคะที่เป็นนักการเมือง
คือผมเนี่ย ก็คุกคีอยู่กับชาวบ้านตั้งแต่เป็นพระก็อยู่กับชาวบ้านนะ
ค่ะ
พอมาเป็นประกันภัย มาเป็นครูก็อยู่กับชาวบ้าน
อืม
ช่วยเหลือชาวบ้าน เกิดโน่นเกิดนี่
อืม
วัวควายเสียหายอะไรพาเขาตามอะไรแต่ก่อนผมมีรถมอเตอร์ไซค์นี่พาชาวบ้านไปเลยนะ
อืม
ความผูกพันมันมีแล้วผมมาจบกฎหมายนี่ คือตั้งใจเรียนกฎหมายไม่ได้เจตนาเป็นอย่างอื่นเลยนะ
อืม
คือความรู้ทางกฎหมายของประชาชนเนี่ยเขาไม่มีเลย
อืม
เมื่อจบกฎหมายเรียกช่วยชาวบ้านแต่ไม่ได้ไปช่วยลักษณะเป็นทนายความหรืออะไรไม่ได้คิดแบบนั้น
ค่ะ อืม
ก็ช่วยชาวบ้านมาตลอดให้ปรึกษาความฟรีเลยความซึมซับกับชาวบ้าน
อืม
มันมาก
อื
มันสูงมากเลยเห็นใจเขา
มค่ะ
ถูกบังคับกดขี่จากภาคราชการบ้างอะไรบ้างไงนะสมัยนั้นบอกแล้วสกลนครเป็นพื้นที่สีแดง
ค่ะอืม ค่ะ
ในยุคผมเป็นครูเนี่ย
ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อจบกฎหมายก็ช่วยเขามาแบบนี้ ก็ดูแลกันไป
อืม
จนพอมาเป็น
อืม
มาระยะหนึ่งมาอยู่ในสปจ.คือสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดเนี่ยก็เป็นนิติกรเนี่ยก็ไม่ได้ใกล้ชิดชาวบ้านเท่าไหร่แต่ใกล้ชิดกับครูส่วนใหญ่
อืม อืมค่ะ
ก็ช่วยเหลือครูด้านกฎหมายไป
ค่ะ
แต่พอมาอยู่ประกันภัยกลับมาอยู่ประกันภัย อยู่กับชาวบ้านเลยนี่มีปัญหาเรื่องร้องเรียน
อืม
ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากบริษัทประกันภัยประกันชีวิตบ้างอะไรเพศนี้หรือเกิดเหตุการณ์ต่างๆนี่
อืม
มันเป็นเรื่องผูกพัน
อื
ก็เห็นใจพี่น้องประชาชนว่าเอ๊ะ
ม
ถ้าเราอยู่อีกมุมหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
น่าจะได้ช่วยมากกว่านี้
อืม
อันนี้เลยมันซึมซับครับผมซึมซับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
พอมันยุคนั้นมัน พรรคไทยรักไทยนี่เฟื่องนะแต่ว่ามัน
คือยุคปี 48เนาะ44
เฟื่องแล้วแต่ว่า
อ่ะ 44ถึง48
ครับมาพอยุคมาถึงผมจะออกจาก ข้าราชการเนี่ย
อืม
ลาออกเพื่อมาลงเนี่ยมันเป็นพรรคพลังประชาชน
อืม
มันเป็นช่วงจังหวะ
แสดงว่าก็เริ่มเห็นตั้งแต่ตอนสมัยปี 44 ซึ่งพรรคไทยรักไทยเนี่ยเริ่มเข้ามาเรียกว่าชูนโยบายนะคะไม่ว่าจะเป็นกองทุนหมู่บ้าน
ครับ ครับ
SML หรือว่า30 บาทรักษาทุกโรค
ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็ทำเรื่องของประกันภัยก็น่าจะเห็นเรื่องของประกันสุขภาพนะคะ
ครับ ครับครับมันเกี่ยวพันกัน
ก็เลย ช่วงนั้นคือตัดสินใจละฉันจะต้องมาเส้นทางการเมืองละ
ครับ แต่ว่าเราต้องเข้าใจนะว่ายุคนั้นนี่พรรคไทยรักไทยนี่
อืม
เป็นพรรคที่มีนโยบายกินใจพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ซึ่ง สู้พรรคอื่นในภาคอีสานในความคิดเห็นผมนะตอนนั้นเป็นราชการอยู่
อืม
ยากที่จะชนะพรรคไทยรักไทยได้
อืม
แต่พอดีมันพรรคไทยรักไทยมันถูกยุบพอดีในช่วงนั้นจะถูกยุบ
<laughs> ค่ะ
เป็นพลังประชาชน
มีเหตุ บางประการทำให้ไทยรักไทยหายไปนะคะแล้วก็มาเป็นพลังประชาชนโดยการนำของท่านสมัคร
ครับ ครับสสเก่าหายไปครับ
ค่ะหายไปส่วนหนึ่ง
ปัญหา หายส่วนหนึ่ง
ย้ายค่าย
ย้ายค่ายไป
ค่ะ
เกิดเป็นพลังประชาชนกรมสสมันว่างลงนะ
ค่ะ
มันหายไปก็มันว่าง
พอย้ายค่ายไป
ผมคิดว่า
<laughs> ค่ะ
มันเป็นโอกาสที่จะเข้ามาได้เพราะถ้าไปอยู่พรรคอื่นในความคิดผมนะยาก
ค่ะ
เพราะมันเรื่องกินใจของนโยบาย
อืม
ไม่ต้องเอามากแค่30 บาทรักษาทุกโรคนี่
ค่ะ
พี่น้องประชาชน เขาซึมซับมาก
เพราะถ้าพูดถึงปัญหาสมัยก่อนนะคะอย่างคนที่ทำประกันเนี่ยการที่จะเดินทางเข้าไปประกันแล้วก็ต้องดูว่าครอบคลุมค่าใช้จ่ายอะไรบางทียุ่งยาก
ครับ โอ้ยุ่งยากมากครับ
ใช่ไหมคะต้องฟ้องร้องกันอันนี้เรื่องแต่ถ้ามี30บาทนี่ไม่ต้องไปห่วงประกันเลยเดินเข้าบ้านเดินเข้าโรงพยาบาลไปจ่าย30บาทรักษาได้เลยใช่ไหมคะอืม
ครับ ครับ มันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์แล้วคิดว่าพรรคอื่นนี่ทำไม่ได้เหมือน
อืม
พรรคไทยรักไทย แต่เมื่อมาเป็นพลังประชาชนเนี่ยก็สานต่อ
อืม
นโยบายของพรรคไทยรักไทย
นี่ถามนิดนึงเพราะจริงๆนะคะถ้าคุณผู้ชมย้อนเวลาไปได้เนี่ยช่วงที่ คาบเกี่ยวกันระหว่างเป็นพลังประชาชนเนี่ยจะเห็นว่าสถานการณ์บ้านเมืองโดยเฉพาะยิ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยโหไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ครับอยู่นี่ก็เหมือนกัน
<laughs> มันจะแบบโหทำให้เรารู้สึก
ครับ
ตกอกตกใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นที่สกลนครมีปัญหาอย่างนั้นไหมคะมีปัญหาเรื่อง
ครับ มีปัญหาเลยถึงสสเก่าเขาถึงหายไปไงเขาคิดว่าถ้าอยู่พลังประชาชนเนี่ยไม่มีโอกาสเป็นสส
อ๋อ
เขาคิดแบบนั้นสสเก่า
ค่ะ สกลมีค่ายทหารด้วยเหรอคะ
ค่ายทหารสิ
โอ้โอเคโอเคโอเค
โอ้ค่ายทหารแนวหน้าละ
โอเคโอเคโอเค
ส่วนหน้าแล้ว
<laughs> ค่ะ
ทัพภาคที่สองส่วนหน้านะสกลมาอยู่นี่
อ๋อค่ะเพราะนั้นก็เลยเราก็เลยหายไปส่วนหนึ่งก็เลยได้โอกาส
ส่วนหนึ่ง ครับพอไปอยู่กับพรรคที่เขาคิดว่าต้องได้
อืม
เงินเยอะพูดง่ายพรรค
อ
แต่พลังประชาชนืมันไม่มีเงินเลยนะ
ม ไม่มีเงินให้ด้วย
ไม่มีผมมาเป็นลงสสสมัยแรกนี่ผมไม่รู้ว่าเงินมีมาจากที่ไหนไม่รู้ด้วยซ้ำไปเพราะเป็นเขตใหญ่
<laughs> ค่ะ เออ ค่ะ
ลงด้วยกัน3 คน
ค่ะ
ผมเป็นคนลงใหม่
ตอนนั้นมีใครบ้างสามคน
ก็
มีท่านนิยม
สส ครับผมมีพี่ทวีวัฒน์
ทวีวัฒน์
แล้วมีอภิเฉลิมชาติ
ท่านเฉลิมชาติสามคน
ก็เข้าทั้ง3 คนนะปีนั้น
ค่ะอืม
ยกทีมเข้า
ยกทีมเลยตอนนั้นดูแลจังหวัดอะไรเอ้ยดูแลอำเภออะไรบ้างคะที่เข้ามา
แต่ ตอนแรกเนี่ยมันเป็นเขตใหญ่ใช่ไหมเรียกว่าเขตหนึ่งก็มีอำเภอเมือง
เขตใหญ่ ค่ะ
ทัก
สกลนครนี้มีกี่อำเภออ่ะ
18
18อำเภอค่ะ
เราได้ 9อำเภอเลยตอนนั้นนะ
ครึ่งหนึ่งเลย
ก็มาอำเภอเมืองพันนากุดบากภูพาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเขตใหม่ผมนี่มี โพนาแก้วกุสุมานโคกศรีสุพรรณ
โอ้ครึ่งหนึ่งเลย
เตางอย
เต่างอย
เตางอยอำเภอเตางอย
ค่ะ ครึ่งหนึ่งของจังหวัดอืม
เป็นเก้าครับ ก็3 คนน่ะ
ค่ะหาเสียงกันยังไงคะตอนนั้น
ก็เดินสายปลาใสอย่างเดียวทำอย่างอื่นไม่ได้เพราะไปไหน
โอ้
ทางเราเป็นฝ่ายค้านนะส่วนนั้นช่วงนั้นเราเป็นฝ่ายค้านอยู่
อืม ยัง ตอนยังเป็นพลังประชาชนอยู่ยังไม่แต่หมายถึงตอนหาเสียงระหว่างตอนนั้นนะคะ
เราหาเสียงนั่นแหละ
ค่ะ
ก็เราก็เดินสายเพราะว่าไปไหนทหารก็ไปถ่ายรูปหมดอะทำอย่างอื่นไม่ได้
เงินก็ไม่มี
ไม่มีเงิน
<laughs> แถมยังโดน
ไม่ต้องคิดว่าจะมาซื้อเสียงแค่ออกเดินสายเนี่ยก็ไม่มีเงินไปแล้วพูดง่ายเติมน้ำมันรถแต่ละวันนี่
เออค่ะ ค่ะ แล้วชูนโยบายอะไรตอนนั้นที่ประชาชนรู้สึกว่า
ทีม ก็สานต่อนะฮะ30 บาทรักษาทั่วโลกกองทุนหมู่บ้าน
อืม
SML
อืม
SME อะไรเนี่ยแหละครับ
ซึ่งพอเราลงพื้นที่ไปประชาชนส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่า พลังประชาชนก็คือไทยรักไทยนั่นเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็
ครับ ครับเขารู้ว่านี่คือต่อสานต่อนโยบาย
นี่คือกลุ่มที่จะมาทำงานสานต่อ
ผมจึงต้องขอบคุณประชาชนจริงๆนะ
ค่ะ
เขาคิดเป็น
ค่ะ
แล้วอย่าไปคิดนะ บุคคลอื่นที่บอกมาบอก
อืม
พรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทยซื้อเสียงอะไรนี่
อืม
อย่าไปคิดครับ
ค่ะ
เขาคิดเป็นชาวบ้านนี่ขนาดไปหาเสียงนี่นะช่วงไปหาเสียง
อืม
พลังประชาชนน่ะ
ค่ะ
เขาบอกไงไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดนะขอ คือมันมีพรรคอื่นมาแจกเงินบอกขอเอาเงินซะก่อน ได้เป็นละละเขาบอกแล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับเป็นใหม่ก็ตาม
<chuckles> อืม
ดูตาออกพี่น้องประชาชนว่าเขารัก คนมาจาก
อืม
ไทยรักไทยเก่าเนี่ยมาเป็นพลังประชาชนนี่เขาจะเอาอยู่ในใจเขาคิดไว้แล้วว่าเขาชอบนโยบายนี้
อืม อืม คือหมายถึงว่าเราไม่ต้องรอวันลงคะแนนนะคะไม่ต้องบอกว่าปิดหีบแล้วนับเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเราลงพื้นที่ไปเราเห็นสายตาพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ สายตาพี่น้องครับ
เรา รับทราบได้เลยว่าคะแนนน่ะมาแล้ว
รับทราบ ครับทั้งที่เราใหม่นะ
อืม ค่ะ
ใหม่เอี่ยมเลยซึ่ง
แล้วก็เพิ่งลาออกมาด้วยเนาะถือว่าเป็นนักการเมืองหน้าใหม่อืม
ใหม่เอี่ยมเลยผมนี่ คนในทีม3คนเนี่ยเป็นสสเก่าสสองอาจจะไม่ใช่สสรุ่นนี้แต่สสมาเคยเป็นสสเก่าแบบพิธีวัฒน์นี่
อืม อืม เป็นอดีตอ๋อค่ะ
เขาก็เป็นอดีตส มีผมละลาออกจากรายการใหม่ๆสดๆเลยเพราะฉะนั้นผมจึงบอกผมขอ4
อืม
5 6สมัยนั้นเบอร์นะเคียงกันเนี่ย
ค่ะสี่ห้าหกอืม
4หัวหน้าทีม
ค่ะ
5คือผม6คืออีกสสที่วัดคนสุดท้ายผมขออยู่กลางผมคนใหม่
อ๋อ ค่ะ อืมเป็นน้องใหม่น้องใหม่
เดี๋ยว น้องใหม่
<laughs> พยุงกันไปนะ
ครับให้เขาพยุงหน่อยแต่พี่น้องประชาชน
ค่ะ เลือกหมด
เวลาเลือกนี่ ท่านรู้ไหมว่าเขากา4 5 6หมดเลย
อืมไม่มีโหวเลย
ในขนาดในเทศบาลเอาในเทศบาลนี่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ซึ่งว่าเป็นพื้นที่ที่ คนของเขาลง
อืม
มาสู้เนี่ย เวลาออกมาตามป้ายนี่มี 4 5 6 4 5 6หมดเลย
ค่ะ อืม
ส่วนข้างนอกไม่ต้องพูดถึง
ค่ะเทให้เราหมดเลย
ผมบอกว่า ประชาชนเขาเข้าใจ
อืม
ในระบบ
ค่ะ
แล้วอย่ามาบอกว่า
อืม
พรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทยซื้อเสียงนะ
อืมฟังแล้วจี๊ด <laughs> ค่ะ
เงินก็ไม่มี ผมฟังแล้วโอ้ผมที่
จี๊ด <laughs> ค่ะ
รับไม่ได้ที่เขาพูดกันอยู่นี่ รับไม่ได้
แล้ววันที่เขาประกาศปิดหีบประกาศปุ๊บ 4 5 6มาแล้วชนะแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะการเป็นสสอย่างที่เราตั้งใจ
โอ้ ผมคิดว่าประชาชนเขาคิดเป็นต้องบอกนะ
พอ อืม
ขนาดทำโพยของโพยทั้งหลายออกมานะ
ค่ะค่ะ
ไม่มีชื่อเราหรอกเพราะว่าเรามันคนใหม่
อืม
ไม่มีออกมาก็เป็นสสเก่าส่วนใหญ่ออกมาเก่าหมด
อืมอืม อืม
สสเก่าที่เป็นเขาเป็นมา 5-6 สมัยแล้ว
ค่ะ
พรรคอื่นนะขึ้นมาก็1 2 3ก็
ค่ะอ๋อ
มา ผมนี่ออกมาทีไรก็อยู่คนที่10ที่อะไรนะออกมา
ค่ะอืม
ดูอ่านดูพิมพ์ก็ที่10เนาะ
อืม
แต่ผมมั่นใจนะ
ค่ะ
มั่นใจจากการไปหาเสียง
ค่ะ
ผมดูตาพี่น้องประชาชนเนี่ย เขาบอกเขาจะเลือก
ค่ะ
คนของพรรคพลังประชาชน
ค่ะ
พรรคทักษิณพูดง่ายว่าเลยไม่ปฏิเสธนี่
ค่ะ
พรรคทักษิณเขาบอก
อืม
คนบ้านผมบอกทักษิณเลือก เพราะนั้นใครจะพูดอะไรแล้วแต่ณชั่วโมงนี้ ผมยังมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนยังรัก นโยบายของเราอยู่
อืม
โอ้ย30 บาทรักษาทุกโรค ที่ไหนไม่มีหรอก
ค่ะ ไม่ถามว่าวันนั้นนะคะวันที่พอเขาประกาศว่า ท่านได้เป็นสสแล้วอะวันนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ผมบอกชีวิตเราเนี่ย
ทำอะไรเป็นอย่างแรกเลย ประกาศ4 5 6ชนะ ตอนนั้นอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านนะน่าฟังอยู่คอยรอฟังข่าวจาก
อ๋อ ค่ะ
ทีมงานจากอะไรออกมา
ค่ะ
จาก ทีวีก็ออกไล่คะแนน
พวกลูกน้องอยู่กันที่บ้านมาหรือว่า
ครับเราก็อยู่กันที่บ้านนะก็
อ๋อนั่งนั่งรอผลอยู่
รอฟังข่าวรอฟังข่าว
รู้ผลกันตอนกี่โมงอะคะ
เขาปิดหีบ3 โมงนะ
ใช่แต่กว่าจะประกาศ
พอ3 โมงเนี่ย
สี่ทุ่ม
ก็สักสี่
สามทุ่ม
ไม่ใช่ก็ดึกแต่ว่า
อืม
เราก็พอรู้จาก
อ๋อที่เรานับตามหน่วยอยู่แล้วอืม
นับตามหน่วยอยู่แล้วออกมาสัก4 โมงกว่าๆนี่
อืม
เราก็พอรู้ออกมาแล้วเพราะว่ามันสไลด์นะฮะ
อืม
คะแนนนี้มันสไลด์ที่ไหนเหมือนกันทุกหน่วยมันเหมือนกัน
อืม
ที่ไหนก็4 5 6 4 6เช็คดูแล้วมันเริ่มรู้จักตั้งแต่เริ่มแรกแล้วแหละเพราะคะแนนออกมายังไม่นับหมดหรอก
อืม อืม
เพียงออกมานิดหน่อยเราก็รู้แล้วว่า
อืม
มันพลิกไม่ได้แล้วเพราะทุกหน่วยมันออกมา4
อืมอืม
5 6 4 5 6 4 6หมดตอนนั้นนะ
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าโอ้โห เป็นผู้แทนนี่มันไม่ได้ ยากไม่ใช่มีเงินเป็นหมื่นเป็นล้านเป็นหลายสิบล้านร้อยล้านมันไม่ใช่ฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ที่ประชาชน
ค่ะ
เขาชอบนโยบายพรรคผมเข้าใจว่าเขาไม่ได้เลือกผมหรอกแต่เขาเลือกพรรค
อ่า ค่ะ
เพราะเขาเทให้เลย4 5 6 คือพลังประชาชน
คือถ้าเราไม่ได้อยู่พรรคนี้เราอาจจะไม่ได้คะแนนเท่านี้
ไม่ได้ฮะไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยเพราะเงินก็ไม่มี
ค่ะ อืม
ที่สำคัญถ้าเป็นพรรคอื่น
อืม
ได้ไม่ถึงหมื่นฮะ
อืม
อันนี้ ผมเกือบ 90,000นะคะแนนออกมา
อืมเกือบแสนเลยอืม
เกือบ 90,000เลยนะนิดขาดนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะอืม
เกือบ 90,000ส่วนสสเก่า 2-3 หมื่นที่ดูที่เขาเคยเป็น
อืม
5-6 สมัยที่ 2-3 หมื่นนี่
ค่ะ
มันหายไปนะ
ก็แสดงว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นนะคะว่านโยบายที่พี่น้องประชาชนเองได้สัมผัสนะคะได้เห็นว่าเป็นนโยบายที่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เขาดีขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็อยากเลือกให้คนที่จะมาสานนโยบายแบบนี้เนี่ยมาพัฒนาประเทศต่อนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่พรรคพลังประชาชนก้าวเข้ามานะคะก็ถือว่ามีการ
ครับ
เทคะแนนกันให้ถล่มทลายทีเดียวโดยเฉพาะยิ่งภาคอีสาน
ก็สารต่อนะว่า
แล้ววันที่เราได้เข้าไปทำหน้าที่ในฐานะเป็นสสผู้ทรงเกียรติในสภาจริงๆเนี่ยเป็นอย่างที่เราวาดหวังไว้เลยไหมคะ <laughs> มันก็อยู่เนาะบรรยากาศตอนนั้นมันก็ยัง
คือ บรรยากาศมัน
คึกคักคึกคัก
เป็นสสยุคเรา ท่าน
คือ
สมัครเป็นนายกนะยุคผมเนี่ย
ใช่คือถ้าเป็นกทมตอนนั้นลีเป็นเลขากระทรวงศึกษาธิการนะ
ครับ
มันอยู่ใกล้ๆกับทำเนียบนะ
ใช่ใช่ ครับครับ
หันไปเนี่ยเสียงมาตลอดเลยวู้วู้ <laughs> เราจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมสสยุคนี้นี่ทำงานกันเหนื่อยเหลือเกินเพราะว่าจะเจอกระแสกดดันมากตอนนี้ลีไม่รู้ว่าต่างจังหวัดอย่างสกลนครมีไหมมีบรรยากาศแบบนั้นไหมคะมีมาปิดศาลากลางอะไรไหมคะ
ของเราเนี่ยมันไม่ผิดหรอกแต่ว่า
ค่ะ
เพราะเรามันอยู่เข้าไป ก็มีปัญหาแต่เริ่มแรกแล้ว
อื
ยังคิดอยู่ตอนแรกว่าเป็นสสมันจะได้ถึง6
ม
เดือนไหมนี่ เพราะไปเขาก็ปิด
<laughs>
ไป
ไม่ให้เข้าทำเนียบ
แค่ทำเนียบแล้วปิดทำเนียบอะไรวุ่นวายหมดพวกเราก็อยู่ด้วยความลำบากนะ
นะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ว่าเอ๊ยยังไงนี่ท่านสมัครก็จะเป็นนายกนะ ก็เป็นนายกก็เข้าทำเนียบหนึ่งก็ออกมาแล้วไม่ได้เข้าทำเนียบอีก
ได้ทันปีนรั้วทำเนียบไหมคะเอ้ยปีนรั้วสภาไหมคะ
ผมเนี่ยปีนรั้วตอนนั้นโอ้โห แล้วเรื่องโหดจริงๆเรื่องปีนรั้วนี่ปีนรั้วที่ไม่มีบันไดนี่ เอาถังน้ำมาคูนขึ้นแล้วปีนขึ้นมานี่วิ่ง
ค่ะ
กระเจิงกระเจิงหลังข้างหลังใช่ไหม
เออ ค่ะ
แต่ว่าคนกรุงเทพต้องขอบคุณนะวิ่งออกไปทางหน้านี่
ค่ะ
พวกยืนอยู่ข้างหน้านะพวกร้านค้าอะไรเอาผ้าให้นี่นะเอาผ้าปิดปากปิดปากปิดพวกมันระเบิด
เอาน้ำอืม ค่ะ
แก๊สน้ำตานะ
ค่ะ
โอ้ผมบอกนี่ ชีวิต
ชีวิตสส
ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้
<laughs>
ไม่ไปกันไม่ได้เพราะตอนนั้นค่ำแล้วเขาตัดน้ำตัดไฟหมดแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ลำบากมากลำบากมากแต่น้ำตัดไฟบอกต้องไปต้องไปต้อง
อืม อืม
เจ้าหน้าที่สภารปภบอกให้ปีนรั้วออกไปนะ
อืม
ข้างหน้ามันออกไม่ได้อยู่แล้วเขาปิด
ค่ะอืม
ที่สำคัญเขาก็ตัดน้ำตัดไฟไงไปไม่ได้แล้วไม่หนีไม่ได้บอกต้องหนีต้องหนีรปภเขาละบังคับให้หนี
ใช่ ค่ะ อืม <chuckles>
หนียังไงบอกปีนรั้ว
อ่า
อันนี้หลายคนก็ปีนเหมือนเราเนี่ยแหละ
อันนี้เราเล่าให้เป็นแบบขำๆไปนะคะเพราะว่าจริงๆก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของสสไทยนะคะที่เราเจอมาแล้วทุกรสแต่ว่าตอนที่เราเข้าไปทำงานหน้าที่ในสภาเขาก็ต้องมีเรื่องของกรรมาธิการเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนั้นท่านเลือกอยู่กรรมาธิการอะไรอะคะ
คือ
ตอนอยู่ตอนนั้นเป็นพลังประชาชน
กำลังประชาชน
ค่ะ
ว่าเป็นสสใหม่ไม่เป็นสสใหม่ไม่รู้หรอกว่ากรรมาธิการอะไรยังไงแต่ว่า
เป็นเป็น ค่ะ
คือคิดว่า สิ่งต้องทำคือผมเลือกที่เลือกได้เลย คือปภ.คณะกรรมการ
ป้องกันสาธารณภัยใช่ไหมคะ
ป้องกันและป้องกันสาธารณภัยนะ
บรรเทาและบรรเทาสาธารณภัย
ทำไมต้องเลือก
ค่ะ
บ้านผมเนี่ยนะไม่ว่าสกลนครนครพนมเนี่ยอีสานเนี่ย
อืม อืม
เรื่องน้ำสำคัญ
อ๋อ
เรื่องแหล่งน้ำ
ค่ะ
ความกันดารน้ำ
อืม
คือมีท่วมกับแล้ง พูดง่ายในอีสานเนี่ย
ไม่มีพอดีเลยเหรอคะ
แล้วเขตพื้นที่ชลประทานเราไม่มีเรามีน้อยมากมีกี่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่อาศัยน้ำฝน
อ๋อค่ะ อืม อืม
แหล่งน้ำเราถึงน้อยมากเพราะนั้นผมก็คิดว่า
ค่ะ
อยากจะช่วยพี่น้องประชาชนคือเรื่องแหล่งน้ำ
อืม อืม
เรื่องแหล่งน้ำก็คือนี่แหละ ว่า
อืม
ทำยังไงก็เลยตอนนั้นเลือกแล้วขอว่าอยู่ปภ.
ค่ะ อืม
คณะกรรมการปภ.
ค่ะ ค่ะ
ผมจำได้เลยเพราะว่าอยากดูแหล่งน้ำ เรื่องน้ำหนองหาน
อ
สกลนครนี่แหืล่งน้ำใหญ่คือหนองหาน
ม อืม
ซึ่งเป็นเหมือนชีวิตของพี่น้องประชาชน ผมไปเป็นสสเข้าใหม่ๆเราก็อภิปรายเป็นบ้างเป็นบ้างแต่ผมนี่ ชอบพูดนะเรื่องหนองหานนี่พูดเลยว่า
อืมอืมอืม
อยากให้มีการพัฒนาเพราะหนองหานนี่เป็นแหล่ง
ค่ะ
น้ำที่ดูแลพี่น้องประชาชน ทั้งจังหวัดนะในส่วนเนี่ย
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแหล่งทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดอันดับสองรองในเอเชียใช่ไหมคะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อืม
ครับ เป็นแหล่งน้ำใหญ่สุดชื่อฟังแล้วคนทั้งนอกถ้าไม่เห็นนี่
อืม ค่ะ
ว่ามันหนองนี่มันคงนิดเดียว
นึกว่าหน่อยนึงค่ะมัน
มันไม่ใช่ คำว่าหนองมันเป็นชื่อแต่ว่า
ค่ะจริงๆแล้วคือ
มันยิ่งเป็นทะเลสาบเลยนะ
ค่ะทะเลสาบ
พื้นที่กว้างขวางมากกิน 4-5 อำเภอเลยอำเภอเมืองอำเภอกุสุมานโพนาแก้วโคกศรีสุพรรณ
อืม อืม ซึ่งจริงๆเป็นทะเลสาบที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติไม่ได้มันมนุษย์ไปขุดอะไรใช่ไหมคะ
โดยธรรมชาติ ธรรมชาติ
ค่ะ
ผมจึงเรียกร้องทางชลประทานให้ดูเรื่อง
อืม
ไอ้แหล่งน้ำต่างๆที่ดูแลเรื่องหนองหานนี่ดูให้หน่อย
ค่ะ อืม
ผมไปอยู่ในสภานี่นะพิปรายหลายครั้ง
อืม
ทั้งพิปรายทั้งยื่น ญัตติต่างๆนี่ผมก็พูดเรื่องหนองหานเป็นส่วนใหญ่เพราะว่านี่คือแหล่ง
ค่ะ อืม
วิถีชีวิต
ค่ะ
เขาว่าหนองหานเขียนไม่เหมือนเพื่อนนะ หลายคนเขียนไม่ถูก
อ๋อ
หานตัวนี้เป็นรอเรือ
หารรอเรือไม่ใช่หารนอนเนนนะไม่ใช่นอนหนู
หนองหานรอเรือนะ ไม่ ใช่นอหนู
อ๋อ
สุอุดรหนองหานเหมือนกันแต่เขาใช้นอหนู
อ๋อคนละนอกัน
มันนอหนูคนละอันมันไม่ใช่หนองน้ำธรรมดามันเป็นวิถีชีวิต
ค่ะ อืม
หลายคนมาอยู่สกลนครเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจนะพวกข้าราชการเนี่ย
อืม ค่ะ
เขายังเขียนชื่อหนองหานผิด
อ
ผมบอกไม่ใช่
ืมค่ะ
คำว่าหนองหานเนี่ยมันเป็นรอเรือมันเป็นวิถีชีวิตไม่ใช่หนองน้ำธรรืมดาแล้วมันก็มีเขียนถึงจารึกในกรมพระยาลงมาสกลนครหลายเที่ยวนี่นะ
อืม อ ม ค่ะ ค่ะอื
เคยมาที่สกลนครเขาก็เขียนเรือรอเรือ
ม
บางคนบอกเขียนผิดไม่ใช่
ค่ะ อืม อืม
มันมีความหมายต่างกันกับหนองหานธรรมดาผมเรียนผมเกิดตรงนี้บ้านผมอยู่ริมหนองหาน
ค่ะ อืมค่ะ
ซึมซับเรื่องน้ำ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็ติดตามนะคะเรื่องราวนะคะการทำงานของท่าน อดีตสสนะคะนิยมเวชกามาจนกระทั่งเรียกว่าเดินทางมาถึงหนองหานแล้วนะคะ <laughs> ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราให้ท่านพักจิบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาตามกันต่อนะคะว่าพอย้ายจากพลังประชาชนมาเป็นเพื่อไทยแล้วท่านไปทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงบ้างนะคะช่วงนี้พักครู่เดียวค่ะ